ทำบุญกันตามประเพณีกุศลราศีบรรเจิดเฉิดฉัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน
สวัสดีค่ะ ต้นตาลน้อมไพรเย็นค่ะ จากการตั้งศีล ยอมพ่อปีที่แล้ว วันนี้ตาลขอมารายงานผลนะคะ ศีลการยอมพ่อ เป็นไปได้ด้วยดีค่ะ เราสามารถกล้าที่จะเป็นผู้แพ้และให้พ่อเป็นผู้ชนะ ด้วยจิตที่เบิกบาน รับคำตำหนิจากพ่อด้วยใจผาสุกไม่ทุกข์ค่ะ และปีนี้ก็จะขอเพิ่มฉันทะในการตั้งศีลตัวเดิมตัวยอมพ่อ เพื่อให้ตัวเองเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ปีหน้าจะกลับมารายงานผลนะคะ ว่าศีลตัวนี้เจริญถึงไหนแล้ว สวัสดีค่ะ
ทำบุญกันตามประเพณีกุศลราศีบรรเจิดเฉิดฉัน